ขวดน้ำดื่มวัสดุเหลือใช้สามารถทำเป็นกระถางปลูกต้นไม้แบบที่ไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ ทำให้เราประหยัดน้ำประหยัดเงินแถมยังไม่เปื้อนบ้านด้วยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ GET 2Know พาคุณมาทำกระถางปลูกต้นไม้แบบไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆ จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ เราจะใช้ขวดน้ำขนาดใหญ่นะคะ เพื่อให้มันแทนกระถางขนาดไซส์ 8 นิ้วได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็ใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดขวดน้ำออกเป็น 2 ท่อนนะคะ อันนี้จะตัดตรงกลางพอดีเลย เราก็กะหน่อยคือ เวลาตัดอะค่ะ ส่วนหนึ่งจะเป็นที่รองกระถาง อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นตัวกระถาง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น 2 ท่อนพอดีเลยค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ เราจะแกะจุกมันออกนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ใช้นะคะ ก็ดึงออก มันจะมีปลดล็อกง่ายๆเอง อันนี้แล้วแต่ยี่ห้อเนาะ เสร็จแล้วก็มาเจาะฝานะคะ เพื่อให้เวลาให้กระถางมันรูอะค่ะ เวลารดน้ำแล้วมันจะออกด้านนี้นะคะ แล้วก็ เจาะด้านข้างด้วยนะคะ อาจจะใช้กรรไกรหรือว่าอันนี้ก็ได้ก็จะได้แล้วนะคะ ฝาที่เจาะรูเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อมาค่ะ เราจะทำไส้กระถางนะคะ เพื่อให้ต้นไม้ค่ะ มันดูดความชื้นจากน้ำข้างล่างอะค่ะ ขึ้นไปเลี้ยงตัวมันเองได้ อาจจะใช้เศษผ้าหรือเป็นฝ้ายก็ได้นะคะ มาสอดเข้ากับรูทั้งสองข้างเนี้ยค่ะ แบบเหมือนตะเกียงอะค่ะ มันจะดูดน้ำมันอะขึ้นไปเนาะ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็คือจะดูดน้ำจากล่างขึ้นข้างบนค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ กระถางก็คือมีรูให้น้ำผ่านนะคะ แล้วก็จะมีไส้มันอะสามารถดึงน้ำขึ้นไปข้างบนได้ค่ะ เรามาทดลองปลูกกันดีกว่าค่ะ แล้วดูว่าต้นไม้มันจะโตได้ไหมนะคะ ใส่ดินเข้าไปแล้วก็รดน้ำนะคะ อันนี้เราจะปลูกมะเขือเทศเนาะ ก็เอาต้นที่เราเพาะเอาไว้ค่ะ ปลูกรดน้ำ แล้วน้ำอะค่ะ เวลารดมันจะรินรินแล้วก็ลงไปอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ ขวดท่อนล่างก็จะกักน้ำเอาไว้เนาะ สำหรับผ้าหรือว่าเชือกที่เราทำเป็นไส้กระถางค่ะ ก็จะเป็นตัวทำให้พืชดึงน้ำจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนนะคะ หรือว่าพืชไหนที่มันรากยาวๆอย่างถั่วเงี้ย มันสามารถแทงรากลงไปนะคะ แล้วก็ดึงน้ำจากข้างล่างได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่แต่ละพืชแต่ละชนิดรากยาวรากสั้นไม่เหมือนกัน อย่างมะเขือเทศเนี่ยรากสั้นนะเนี่ยเวลาผ่านไปประมาณ2เดือนมันก็จะโตอย่างเงี้ย แสดงว่าพืชมันโตได้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องรดน้ำบ่อยๆอะค่ะ อย่างต้นนี้ก็ออกดอกแล้วนะคะ อันนี้เป็นลูกแล้วจะบอกว่าอร่อยมาก texture มันดีมากๆเลยค่ะ เอามาดูพืชชนิดอื่นบ้างนะคะ อันนี้กระชายกำลังดังเลย เดี๋ยวมารีวิวให้ดูค่ะ แล้วเราสามารถเอากระถางเนี้ยไปแต่งไว้ในบ้านนะ มันก็ไม่เปื้อนด้วย เพราะว่ามันไม่ได้มีรูรั่วข้างล่างนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ กระถางแบบประหยัดน้ำจากวัสดุเหลือใช้ขวดน้ำบ้านเรานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ